Japan Festa in Bangkok ครั้งที่ 1 กับการรวมกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อคนรักญี่ปุ่นอย่างครบครัน ทั้งทางด้านวัฒนธรรม ประเพณี การศึกษา และศิลปะบันเทิงทุกรูปแบบ ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชน ได้มีพื้นที่ในการแสดงออกเพื่อทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ การเปิดตัวภาพยนตร์จากญี่ปุ่นชื่อดัง เกอิชา และศิลปินรับเชิญสุดพิเศษอย่างกอล์ฟไมค์ศิลปินแนวญี่ปุ่นขวัญใจวัยรุ่น ที่มาสร้างความสุขและความสนุกให้กับเหล่าคนรักญี่ปุ่นไปอย่างประทับใจ Japan Festa in Bangkok ครั้งที่ 2 เอาใจคนรักญี่ปุ่น ด้วยการนำศิลปินรับเชิญชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น บินตรงมาให้ความสนุกและความบันเทิงกับอดีตนักร้องนำวงลูซิเฟอร์ มาโกโตะโคชินากะ ที่นำบทเพลงร็อกมาร่วมสร้างความมันกันในงาน และอีกหนึ่งศิลปินสาวสวยที่ได้ชื่อว่าเป็นคู่เหมือนของอุทาดะฮิคารุ นั่นคือมิราเคิลฮิคารุ ที่บินมาขับร้องบทเพลงเพราะๆอย่าง First Love และมาสร้างความสุขให้กับเหล่าคนรักญี่ปุ่นกันในงานกันไปแบบเต็มๆ นอกจากนี้ยังมีการโชว์การเล่นซูโม่กิจกรรมการชงชา และกิจกรรมทางวัฒนธรรมอีกมากมายในงาน Japan Festa in Bangkok มหกรรมรวมพลคนรักญี่ปุ่นครั้งที่ 3 ที่ยังคงจัดต่อเนื่องเพื่อสร้างความสุขให้เหล่าบรรดา Japan Lovers และยังเป็นโอกาสในการฉลองความสัมพันธ์อันดี ระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นครบรอบ 120 ปี กับกลุ่มศิลปินอินดี้จากญี่ปุ่น และศิลปินไทยจากค่าย GMM Grammy ชินชินวุฒและวง JKI และยังมีกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรม รวมถึงการแสดงจากเหล่าบรรดานินจาที่บินตรงมาทำการแสดงจากประเทศญี่ปุ่น Japan Festa in Bangkok ครั้งที่ 4 พบกับการเปิดตัวครั้งแรกของศิลปินไอดอลญี่ปุ่น จากค่าย Hello Project ที่บินมาขึ้นเวทีให้ชาวไทย ได้ชื่นชมกันอย่างใกล้ชิดกับสาวสวยที่ได้ขึ้นชื่อว่า The Voice of Morning Musume กับนาซุมิอาเบะรวมถึงกลุ่ม cover ได้มีโอกาสแสดงการเต้นให้กับศิลปิน ได้ชมกันอย่างจัดเต็มบนเวที นอกจากนี้ Japan Festa in Bangkok ยังส่งเสริมกิจกรรมให้เหล่าบรรดานักศึกษา มหาวิทยาลัยเอกญี่ปุ่น ได้มาร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมภายใต้ธีม Respect the World รักโลก รักสิ่งแวดล้อม รวมถึงกิจกรรมการแข่งขัน Cover Dance of the Year และ Cosplay of the Year Japan Festa in Bangkok ครั้งที่ 5 กับคอนเซปต์ Rhythm of Four Season เพลิดเพลินกับสี่ฤดูของประเทศญี่ปุ่น พบกับศิลปินไอดอลจากค่าย Hello Project กับฟูจิโมโตะมิกิหรือที่รู้จักกันในนามมิกิตี้ที่มาร่วมสร้างรอยยิ้มให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆชาวไทย พร้อม Meet and Greet กันอย่างใกล้ชิด รวมถึงกิจกรรมญี่ปุ่นต่างๆ มากมายในงาน Japan Festa in Bangkok ครั้งที่ 6 พบกับกิจกรรมญี่ปุ่นภายใต้ทีม Rail J Railway ที่จำลองสถานีกว่า 10 สถานีในประเทศญี่ปุ่นมาให้ทุกๆท่าน สนุกกันใจกลางพาร์คพารากอน พร้อมกับกองทัพชาวคอสเพลย์ที่มาร่วมกันในงานกันอย่างมากมาย ภายใต้การแข่งขัน Cosplay of the Year และยังมีศิลปินญี่ปุ่นกับมาดเท่ของเธอ โยชิซาวะฮิโตมิ อดีตหัวหน้าวง Morning Musume ที่มาให้ร่วมกันกรี๊ดติดขอบเวที พร้อมกับการแสดง Animation Dancing ของสาวน้อยมาโอภายใต้ชื่อวง Strong Machine Japan Festa in Bangkok มหกรรมรวมพลคนรักญี่ปุ่นครั้งที่ 7 กับทีม Time Machine ย้อนเวลามหาสนุก พบกับกิจกรรมบันเทิงญี่ปุ่น สนุกกับความมันของศิลปินดูโอพังร็อกกับวง Hungry Angry นำทีมโดยโยชิซาวะฮิโตมิ และอิชิกาวะริกะ และวง J-Rock รวมถึงกิจกรรม Best J Activity Award โดยนักศึกษาเอกญี่ปุ่นจาก 10 มหาวิทยาลัย Japan Festa in Bangkok มหกรรมรวมพลคนรักญี่ปุ่นครั้งที่ 8 เปิดตัวในสไตล์ Japan Retro พบกับฟรีคอนเสิร์ตกับ 3 สาวสวยจากวงไอดอลกรุ๊ป Berryz Kobo ชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น นำทีมโดยกัปตันชิมิสุซากิ คุไมยุรินะ และซุยากะริซาโกะที่นำบทเพลงน่ารักน่ารักอาทิ Monkey Dance และสร้างความสัมพันธ์มิตรภาพไทยญี่ปุ่น โดยผ่านบทเพลง Loving You Too Much และชาชาสิงที่นำบทเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตมา cover ร้องในภาษาญี่ปุ่น และยังมีกิจกรรม Best J Activity Award Cover Dance of the Year Cosplay of the Year และ Live J Rock ที่ยังคงสืบต่อเนื่องมาทุกปี Japan Festa in Bangkok มหกรรมรวมพลคนรักญี่ปุ่นครั้งที่ 9 กับคอนเซ็ปต์ Flavors of Japan ที่นำร้านค้าจากประเทศญี่ปุ่น มาร่วมให้ลิ้มลองรสชาติขนาดแท้จากประเทศญี่ปุ่นกันในงาน และไลฟ์ของศิลปินญี่ปุ่น และเปิดโอกาสให้เหล่าบรรดา Cover Dance ได้สนุกกับอดีตหัวหน้าวง Morning Musume กับไอทาคาฮาชิ โดยการเต้นร่วมกันบนเวที และยังมีกิจกรรม Meet and Greet ที่แฟนคลับได้ใกล้ชิดกันแบบ Exclusive
You know, oh, oh, say tonight 転んだって立ち上がって次のステージ。
Japan Festa in Bangkok มหกรรมรวมพลคนรักญี่ปุ่นครั้งที่ 10 กับการฉลองครบรอบปีที่ 10 ของงาน Japan Festa in Bangkok ในทีม Entertain Celebration กับคอนเสิร์ตจากศิลปินไอดอลญี่ปุ่น จากค่าย Hello Project ที่มาร่วมงานถึง 2 กลุ่ม พบกับสี่สาวร็อกเกอร์หน้าใสวง Lavender
不器用なままだって正しい方を探す。現実か目をそらしたくなる。
และการกลับมาอีกครั้งของ The Voice of Morning Musume กับ Natsumi Abe พร้อมทั้งการรวมตัวของคอสเพลย์ที่มากที่สุดในประเทศไทยกับกิจกรรม Break the Record
あの日あの時あの場所であなたに出会い、一輪の花が心に咲きました。そしてあなたのため
และในปีนี้ปีที่ 11 เตรียมพบกับความสดใสจากศิลปินไอดอลที่จะมาแสดงไลฟ์คอนเสิร์ตพร้อม Exclusive Meet and Greet และพบกับอีกหนึ่งศิลปินผู้ขับร้องเพลงการ์ตูน Black Butler กับ AKIRA และร่วมลุ้นว่าทีมใดจะคว้ารางวัลกับกิจกรรม Cosplay of the Year Cover Dance of the Year Best J Award และ J Cover Music พลาดไม่ได้กับการเข้าสู่ปีที่ยิ่งใหญ่ที่จะจัดขึ้นร่วมกับงาน Japan Expo Thailand 2016 มหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยและเอเชีย ร่วมสนับสนุนโดยโออิชิกรีนทีไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต บริษัทปตทจำกัดมหาชน อีซูซุไมนิจิอะคาเดมิกกรุ๊ปจัดโดยบริษัท GU Creative